โอ้ยกดกล้องบ่ทันเลยพี่น้องมาเร็วโพดว่างัน วีดมาว่างัน
น้ำมันบ่สิขาดเด้
โอ้เอาเอาเอาติดละละบัดนี่
สองพัน
รถขึ้นหลายแถวบัดนี้ลงไปสนั่นเลยบัดนี้ ลงไป ทั้งคุณครับไปปราสาทครับพี่น้องอ่ะสบายดีครับพี่น้องสวัสดีครับผมพอลุงพนผ้ามามาส่งสการส่งสการผู้ใดก่อนพอลุง
เมียท้องเมียแพทย์น้อม
โอ้พี่น้อง
เมียท่านหมอเออพี่น้อง
ก็เป็นพี่น้องก็ว่าเนาะ
เงื่อนไก่กันนั่นล่ะ
เพื่อนใกล้กันครับพี่น้องครับอันพอลุงพนว่าผ้ามาส่งสการมาเบิ่งอัน วัฒนธรรมทั้งพี่นะครับก็บ่ลื่นกันกับอีสานบ้านเฮาดอกพี่น้องนะครับมีกองฟ้อนเนาะพ่อลุงเนาะ
เออมีกองพ่อนเหรอ
เป็นแบบกองฟ้อนครับมาส่งสการแบบกองฟ้อนพี่น้องเดี๋ยวสิพามาเบิ่งคลิปนี้นะครับรถไปหลายหลายพุ่นนะ ยังยังยังเข้าภาษาคือเก่าอยู่ด้วยพี่น้องนะครับบ่ได้บ่ได้เข้าวัดคือจังทางพุ่นนะครับทางพุ่นก็ เข้าวัดแน่เข้าภาษาแน่นะครับบ้านจะร้อยก็ยังเข้าเข้าวัดอยู่
เมื่อ เมื่อเฮาบ่ทันมีองค์พระวัด
อืม
มีแต่อยู่ภาษาเบิดสองสามภาษา
จะลงภาษาเบิด
อืม
ครับพี่น้องครับเอาเดี๋ยวมาเบิ่ง นะครับเหตุข้องทั้งสปป.ลาวเฮาพี่น้องย่ำมันเพิ่น ว่างศพปงศพเพิ่นอ่ายังยังเผาแบบ ของฟ้อนอยู่พี่น้องเดี๋ยวสิพาเบิ่งคลิปนี้นะครับเนาะเป็นหีดข้อง ตั้งแต่โบราณนะครับ สืบทอดกันมานะครับแต่ว่างานจังซี่ก็บ่อยากให้เกิดดอกครับบ่อยากอยากให้เกิดดอกงานแนวนี้นะครับเป็นงานสูญเสีย นะครับแต่ว่าก็หลีกเลี่ยงบ่ได้สัจธรรมโลกมนุษย์นะครับมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งอ่า อ่าพิธีการทางด้านงานศพที่เพิ่นมาอ่าปลงศพหรือว่าว่างศพนะครับทั้งของฟ้อนนะครับ อ่ารถติดละบาดนี่รถหลายๆพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ ทางเขาปราสาท นะครับปราสาทเดียวกันครับเฒ่าพ่อจัดร้อยกะมามาเผาอยู่นี่ล่ะเนาะพ่อใหญ่เสือก็มานี่ได้เนาะ
เออเออมานี่
นี่ครับตอนจัดร้อยมาเฒ่าพ่อเสียกับได้มาเผาอยู่นี่ล่ะนะครับ ประมาณ สองสาม ปีก่อนนะครับนี่ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้พาพี่น้องไปเบิ่งนะครับ
รถค่าติดเด้อดอง
อ้าวเขามาหอดปราสาทแล้วพี่น้องครับนี่พี่น้องก็ห้ามมองจอดรถจอดลาน นะครับลานกับสีกวางอยู่ ปราสาทเก่าแก่ ปราสาทแห่ง บ้าน ปากซองเฮาก็ว่าได้เบิดเมืองสองขวนเนาะพ่อลุงมาอยู่นี่เบิดแม่นบ่ปราสาทเดียวนี่เด้เนาะ
บ่มีสองสามภาษาอยู่ตรงนี้
มีอีกบ่
อยู่มาลัยท่องภาษาหนึ่ง
โอ้
อยู่น้องย่อภาษาหนึ่ง
ปากทองมาไล่ทองกับน้องย่อเอาหาหมองจอดก่อน หมองไหนสิบ่ค่านี่ดิ
นี่แหละทางพวกมึงนี่ทางทางรวย
เอาหาหมองจอดรถสักครู่ก่อนพี่น้อง ข้าปลาได้ทั้งนั้น
ป้าให้มันหาเสียง
อ๋อจอดออกพร้อมกันเบิดทุกคนอยู่ดอกที่ จอดบังกันตันกันไปเนี่ย
หาบ่อนออกง่ายนะเว้ย
อืม
ที่หัวมือมันจะไปอยู่
โอ้ยคนหลายเนาะ ไปทั้งพุ่นบ่ เอาเอาจอดรถก่อนพี่น้อง อ้าวจอดรถเรียบร้อยพี่น้องโอ้น้ำก็ดีฝนตก นะครับฝนกับหัวแต่เศร้าวังหันนะครับก็เป็นอันนี้อยู่ ฝนก็เบิกบนเบิกเบิกฝนเบิกฟ้าให้ด้วยพี่น้องฝนก็หัวแต่เศร้าวังหันนี่ตกแห้งครับก่อนก่อนสิเคลื่อนขบวน หัวแต่เศร้าฝนก็ดี มา หาหยังบัดนี่ ล็อกอยู่บ่ ฝนกับหัวแต่เศร้าวังหันพี่น้องนะครับ นี่ ขี้ตมเปเปียดเบิด เออเอาไปหาหมองจอดรถเอาเด้อพี่น้องเด้อ ไปพี่น้องย่างก็ไปเบิ่งข้างในผุนครับบัดนี้
ระวังพลาดเด้อ
เอ้ยระวังเมือนเด้อว่า <laughs> พลาดก็เมือนเนี่ยเดียวกันเนาะ
กระสีทำนองนั่นละ
ไปไปเข้าไปน้ำเพิ่น ไปเบิ่งกองฟ้อนกองหยังเพิ่นอยู่ตั้งปุ่นพี่น้องครับรถกระไรตัว แล้วล่ะพ่อแง่นั่นมาแล้วบ่ <coughs> นี่เด้จอดนี่ก็ได้รถเก๋งนี่ โล่งๆนี่เขานี่เลย โอ้จืนจืนพี่น้อง ทางเขาปราสาท มามา คนหลายหลายพี่น้องเอ้ยเพิ่นมา ส่งสการน้ำกันมื้อนี้ แล้วพาพี่น้องเบิ่งนะครับ มากับพ่อลุงแสงเดือน นะครับเพิ่นพามาเบิ่งอัน ส่งสการปราสาทตัวนี้ ตะกี้กะ มาบางสองสามปีก่อนมาส่งสการเฒ่าพ่อ นะครับจารย์ร้อยกะ แต่มาบวชจูงเพิ่นอยู่ นะครับเออภาษานี่แหละจื้อได้แล้วบัดนี้มาฮอดปีจังเห็นจังจื้อได้พี่น้อง ประมาณสามสามสามปีสองปีสามปีแล้วอาจารย์ร้อยมามาบวชจูงเฒ่าพ่อ
ซื้อน้ำซื้อน้ำรอดเบิด
อืมโอ้ยอย่างน้อยนี่เนาะ
น้ำดิโด
น้ำส้มน้ำน้ำส้มน้ำองุ่นโอ้ยขอบใจหลายๆ
เด้น้ำละลาแบบนี้น้ำหัวเสือ
โอ้น้ำละลายก็มี
โดย
มีการอันเอาน้ำมาบริการพี่ต้องพี่
แมนขาย
เอาพ่อใหญ่เอาเจ้าบัดนี้ เปิดน้ำมาบริการ
ไอ้กล่องไง ไอ้
เออเอา
ละล่ากับพี่เด้อ น้ำละลาลง
ไป อืม
来行。
อืม โอ้ย โอ้ยเอารถเข้ามาในพี่ก็ได้เนาะ ย่างบักหลายเลยมองจอดรถ ห้ามออกออกก่อนหมู่ อืม โอ้ขี่ตมหลายพี่น้องเอ้ย เละตุ่มเปะเบิดล่ะ ไปเดี๋ยวพาเขาไปเบิ่งทางในพี่น้องเอ้ย คนหลายคนหลาย อืม ฮาดโธ่ จืดแห้งพี่น้องแค่อยู่ฝนเศร้าว่าหันตกบางอย่างแห้งก่อนสิเคลื่อนขบวนออกมาฝนตกบางอย่างคักเลยพี่น้อง อันนี้ว่าแต่เศร้า อืม โอ้ดังกู อีกครับพี่น้องปลาลำพิธีเพิ่นอยู่ทั้งพี่ แล้วพายางเข้ามาพอลุงปล่อยพอลุงยางมาผู้เดียว ยางมาก่อนเพิ่น นี่มองนี่ละเจอได้แล้วบัด มองเดียวกันกับเต่าพ่อจันลอยพี่น้อง <laughs> อืมเพิ่นกำลังถ่ายรูปเนาะเก็บรูปเก็บภาพไปเป็นที่ระลึก มองเดียวกันเลยครับที่เต่าพ่อจันลอยก็มาเผาอยู่นี่ละพี่น้องนะครับ ประมาณสองสามปีก่อนนี่ละพ่อเยเสือ เผาอยู่นี่ คนก็หลายพี่น้องอ่ะ เก็บภาพบรรยากาศฝากพี่ตอนน้องเบิง หีดข้องเก่าแก่ หีดข้องโบราณ นะครับนั่งเป็นแบบกองฟ้อนอยู่พี่น้อง
คนกำลังมีความรัก
อืม อยากย่างไปเบิ่งข้างในน้ำกัน
ลาแม่
ตอนในสร้างภาพเพิ่นก็กำลังถ่ายภาพอยู่พี่น้อง
จะได้จุดบอกไฟตะไลอยู่ดอก
มีบังไฟตะไลน้ำเนาะ
ที่ตะโพกเลย
โอ้ เอาเอาเอา เอาเอาขอเลยเด้อขอเลยขอเลย
ว่าได้
ออกมาไหมพ่อใหญ่ คนก็จะดึงสายสิญจน์ไปหาทางด้านพระสงฆ์ อ่าสามเณรนาไฟอะไรก็แม่ขาวหรือว่าแม่ซี่น้อยทางพุ่นนำ ครับ ตัวนี้ก็สิเป็นทั้งถาด ถาดเพิ่นก็จะไว้นี่ก็มีลางคนบ่ได้เอาเข้าวัดอยู่นี่ก็มีนะครับถาดหลาย นะครับ ถาดละส่วนมากก็ อยู่นี่ก็หลายอยู่วัดแห่งหลาย ลางคนก็บ่เอาเข้าวัดก็มีนะครับ ตอนนี้ก็กำลังสิทำพิธีทางศาสนา นะครับ ได้เวลาแล้วย่านฝนมาอีก ครับ พี่น้องปองปายเฮากันหลายมา ส่งสการมื้อนี้นะครับ เป็นงานที่บ่อยากให้เกิดดอกพี่น้องแต่ว่าก็หลีกเลี่ยงบ่ได้เนาะเอาก็ แสดงความเสียใจนำ ญาติพี่น้องนะครับที่ได้ สูญเสียคนที่รักไปนะครับ บ่ว่าผู้ใดพี่น้องบ่ว่า ทุกข์ยากจนรวยมีนะครับฮอดมือก็ต้องได้ไปเบิดทุกคนนะครับเพราะนั้นนั่นเบิ่งแล้วก็ต้อง ปลงว่างนำเนาะพี่น้องเนาะนะครับนะ เบิ่งแล้วก็ ปลงนำว่างนำก็จันกะ จิตใจก็สิ มุนหมองขั้วมุน เพราะฉะนั้นแล้วเฮาเบิ่งไปนำเฮาก็ ถือจะว่าเป็นการปลงไปในโตนำนะครับพี่น้องเอาตอนนี้ก็ทั้ง ทำพิธีทางศาสนาก่อนนะครับพี่น้องเอา
รถจักรเอามาเอาขี่รถจักรมาเยอะ เออ
ปวดไม่นะข้าคนนี้ได้พ้นทุกข์ไปจุดจุดจุดผู้ใดซ้ำ
อานิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายธรรมิโน
ที่ไผในโบสถ์คือบ่มาซะนะ ล่างน้ำมะพร้าวก่อนจังไป ผมบวชได้แล้วได้แล้ว มาพี่พวกบวชไม่นั่นเขามาโลดมาล่างเลย น้ำมะพร้าวแม่เฮาเนี่ย
ล่างเอาหน่อยนึงว้าว
มาล่างมาตั้งพุ่นตั้งพุ่น หัวอยู่พุ่น ไปเออไป คนละน้อยคนละน้อย คนละน้อยว่างเพิ่มคนละน้อย คนละน้อย
เอาทั้งหมดนั้นมันยังไง เออ เออพอแล้วหลายคน
เอามาอยู่ตัวนี่ <laughs> มาแต่มาหอดเมื่อวานนี่
อืม
ไป ส่งต่อพ่อเรา พาไปตรวจแผลผ่าตัดเมื่อวานนี่
อืม
คือมาแต่อุบลเมื่อวานเขาแต่มาหอด
เอาตัวดีรู้จุแม่
แต้วละบ่หน้าเจ้า
แล้วล่ะ
อืม
และเขาเพิ่มขึ้น
เขากำลังเกิน ใส่ปุ๋ยเนาะมันจะบ่ได้ใส่ปุ๋ยป่ะ
บ่บ่บ่
โอ้ อันนี้อ้ายพี่น้องครับอ้ายตั้งแต่น้อยมาอยู่น้ำกันกับเพิ่นนี่แหละอ้ายลูกพ่อใหญ่ ลูกพ่อใหญ่สิบู ลูกพ่อใหญ่ส่วนแม่ใหญ่จานลอยก็อยู่น้ำกันพุ่นละอยู่ไทยพุ่นละจนเพิ่นเสีย นะครับอันนี้ก็พ่อใหญ่สิบูเป็นน้องนะน้องแม่ใหญ่ตูเลยเนาะ
อืมน้อง
อืมอืมเอาเอาเอา เป็นน้องน้องแม่ใหญ่ตูแม่ใหญ่ตูนี่คือเลี้ยงจานลอยมาแต่น้อยนะครับเพราะว่า เขาแม่จานลอยไปฝากไว้นำแม่ใหญ่ตูแต่ว่าพอพอไอ้ม่อนนี่คือเป็น เป็นน้องแม่ใหญ่จานลอยอีกเทื่อนึงนะครับ
ค่อยนี่แหละเป็นผู้ในเลี้ยงเจ้าตั้งแต่อันนั้นจนฮอด
แม่นบ่
หกเจ็ดปี
เออ
อู้แม่จะจะขาดแต่ละมือ
ครับครับ เอาเอาว่างดอกไม้จันทร์ก็ได้ เอาว่างดอกไม้จันทร์ก็พี่น้องบัดนี้เพิ่นกาสิได้ประชุมเพิ่งเนาะเอา น้องปองไปเฮากับมาหลายมาส่งสการมา ในเดือนสุดท้ายเพิ่น ผู้ไหว้ชนนะครับ โอ้พ่อใหญ่นี่ก็คาบแต่ยาสูบบ่เศร้าจักเทื่อเนาะ นี่แม่พ่อใหญ่แสงเดือนนี่แม่คาบแต่ยาสูบบ่เศร้าจักเทื่อพ่อใหญ่นี่ก็ดี <laughs> เอ้ยมาอย่างเนาะกันละพึก โอ้เอาแล้ววานกันละพึกแล้ว เออ เอาเอาเอาหาเลขหาเลขบ่ได้หาแนวอื่นดอก หาเลข หาเลขหาเลขหาเลข อืมไม่ต้องเขาตอกแตกบ่มีเลขดอกคนวะ นี่เด็กครับลูกอมในเม็ดนึงอยู่นี่ โอ้ย เอาตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนว่างดอกไม้จันทร์ ยางบ่ได้เลยพี่น้องจัดร้อยยืนอยู่นี่แหละครับไปไสบ่ได้พี่น้อง <laughs> คนหลายเอายืนเก็บภาพพี่น้องเบิ่งอยู่นี่ละ อุ้ย แน่ได้เลขอะไรไม่ใหญ่นี่ตัวไหนล่ะแม่
ของอัน
เจ็ดแปดห้าพี่น้องฟังเอาด้วยพี่น้องไอ้มอนไหนตัวไหนเจ้า ไอ้มอนได้
เก้าเจ็ดห้า
เก้าเจ็ดห้าโอ้ยมันออกไปว่าหันนี่
ในขนมแหก
ใส่ขนมแหก
เอามาขึ้นนี่บ่
มันออกมาขึ้นนี่เด้
มันจะออกอีกอยู่
เจ็ดแปดยังก็ห้าห้าเจ็ดสี่ หาอยู่ไทย อ้าวเสียเอื้องกลับมาสบายดี เมื่อคืนข่อยลอยมานอนก่อนเมื่อคืนข่อยเมื่อย <laughs> แล้วมาแรงอีกเนาะ คนหลายแห่งพี่น้องเลยเอาเอาเอา มา อ้าวทั้งคนเรียบร้อยพี่น้องมาทั้งพี่บัดนี้พากันนั่งจุ่มกันเฮ็ดหยังเนาะทางนี้เนาะมาเบิ่งเลขน้ำข่อยแล้วบ่
ห้าเจ็ด
แม่บัดนี้
เจ็ดเลยสามอ่ะ
เลขทูบเลขทูบพี่น้องเอาถ่ายคลิป
เจ็ดเลยที่สามอ่ะ
เลขหยังตัวแรกกัน
เด็กหาแล้วหาแล้ว
ห้า
หามาแล้วพี่น้องหามาแล้ว หากับหยังตัวล่างบัดนี้
ห้าหนึ่งสาม
อย่าพาว่ามันจะพาว่าไปก่อน
กำลังกำลังเห็นหัวกำลังเห็นหัว
อย่าพาว่าไปก่อน
โอ้เจ็ดเจ็ด
หาเจ็ดเอ้าตรงกับเลขเงินพ่อใหญ่อันม่อนว่าหันตัวนี้
กำลังเห็น กำลังเห็นหัว
เขาเจ้าเก็บได้เงินมันก็หาเจ็ดคือกัน แม่นเจ็ดบ่ล่ะเบิ่งดีๆก่อน
แม่นแล้วเว้ย
เด็กเจ็ดหรือเด็กสาม
เอาพี่น้องครับท้ายคลิปมีรุ่นเลข
แม่นสามบ่
ท้ายคลิปมีรุ่นเลขพี่น้องเด้อ
เออหัวบ่ทันเบิดเว้ย
ผู้ใดเบิ่งคลิปนี่อาจสิมีโชคมีลาภนำกันก็ได้พี่น้องแต่ว่าบ่แนะนำให้เล่นการพนันเด้อ
เออออกเจ็ดละเจ็ดละ
นะครับดูเพื่อดูเพื่อความบันเทิง
ห้าเจ็ด
ดูเพื่อเป็นวิทยาทานในการรับชมนะครับบ่ให้ตีเป็นเลขเป็นเบอร์แต่ว่าการจ้องใส่เลขนี่ละวะ
อืม
เอา ขี่จักรยานในการรับชมพี่น้อง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับเลขสามตัวเนาะทั้งหมดเนาะ
เลขสามตัวนี่หน่อย
เอาถ่ายคลิปพี่น้องหามาแล้ว
เจ็ด
เจ็ดมาเนาะเอาโอเคเป็นเจ็ดเนาะ
เจ็ดแล้ว เจ็ดเจ็ดเจ็ด
ตัวที่สองเป็นเจ็ดพี่น้อง ตัวที่สามจักสิเป็นหยังบาดนี่ เอามาลุ้นเบิ้งผู้ใดเบิ้งคลิปจานร้อยคลิปนี่ได้หอดเลขน้ำแต่ว่าบ่อยากให้เรียนบ่ได้ดอกพี่น้องมันบ่หมาน แต่ว่ากันบ่แน่ได้ละเนาะเธอเพิ่นให้โชคให้ลาบ อืม กันเพิ่นให้ลาบถือข้าวเหนียวรัดเลยเฮา
แม่นแล้วเว้ย
พักอีเลือดมาโอ้ยคนละลาบ ตัวที่สามพี่น้องมา
ตัวที่สามมันยังนอกบ้านนี่
รุ่นรุ่นรุ่น
โอ้ยเลขเจ็ดติ
ฮึแม่นเลขเจ็ดที่บอกเบิ่งดีๆเด้อ
เฮ้ยมึงก็คักมึงก็ดู
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
เจ็ดเนาะห้าเจ็ดสองตัวแล้วพี่น้องเจ็ดไปเจอแล้วครับเห็นชัดเจนเลยเจ็ดนี่ตัวสุดท้าย
เจ็ด เจ็ด เซต
อืม
เซตแบบนี้
<laughs>
สุดท้ายยังบ่เห็นหัว
พาพี่น้องรุ่นเลยเด้อนี่
เห็นเลยเห็นเลยกำลัง
บ่แม่นงมง่ายเด้อพี่น้องบ่แม่นงมง่ายเด้อห่างจากได้อีซื่อ
กำลังเห็นหัวกำลังเห็นหัว
กำลังเห็นหัว
เอากล้องเก่งไปตั้งพุ่นน้ำในที่บาทหนึ่ง
หัวเลขสามบ่จ๊ะ
ใส่ล่ะเออเอากล่องแกงมาทั้งอื่นน้ำแน่เพิ่นว่าเออเอาขอได้เด้อขอเลขขอเบอร์ได้เด้อเจ้าพี่น้องเบิ่งคลิปนะพอได้โชคได้มานำเด้อ ขอได้เด้อเอาเอาเอาขอเพิ่นแล้วพี่น้องบัดนี้ เอา อืม มากลับมากับเหม็นควันไฟคือเก่าบัดนี้
เออ
อืม
เกี่ยวกับบองเนาะ
ของ
ใส่ละตัวที่สามมัน
เดี๋ยวกำลังเห็นดาบ
นี่กำลังเห็นหัว
โอ้กำลังเห็น เอาพี่น้องคลิปนี้อาจสิยาวหน่อยจักหน่อยครับเพราะว่ารุ่นอยู่
อืม
เมื่อเบิดละบาดนี้โง่มาทางพี่พี่น้องเขาเมื่อเบิด มีแต่ซุ่มอยากได้เลขตอนอยู่น้ำกันเนี่ยเอาหมานกันสุคนพี่น้องเทิงเบิ่งคลิปน้ำ นะครับพวกน่ะจ้องว่าสันเอาดีๆได้สร้างเฮา
มาสิเอาอยู่จักบาท
มันหมานเนาะ
บ่สามก็สอง
สองตัวสองตัว
เออ
บ่สามก็สอง
<laughs> พ่อใหญ่เสียงกระทาหลานเออเอาไปไหนล่ะ เออนั่นดิหัวมันนั่น
สามก็สอง
หัวหนึ่งมาแล้ว
สองสองสอง
อ่าจะเอาตัวลำบักเจ้าของที่ล่ะ
บ่สามก็สอง
อย่าว่าแต่ตัวมักเจ้าของที่
สามเลยนี่เนาะ
เจ็ดเจ็ดสาม
นั่นเด้กำลังขึ้นมานะ
บ่มนคือกัน
โอ้น้องจะได้ก็สิโกมิลินทั้งสั้น หัวมันนั่น
หัวกลมเด้
บ่สองบ่สองกับสาม
ศูนย์ธรรมจักร
บ่สองกับสามเอารุ่นเบิ้งเอาอยู่น้องกันหลายๆคนเนี่ยเป็นสักขีพยานนำกัน
สองลายกว่า
โอ้สักขีพยาน
สองลายกว่าคะแนน
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าลงเดี๋ยวถ่าแป๊บนึงกำลังจะได้ พ่อใหญ่น่ะอยากเมื่อล่ะ ถามเลยคือกันนั่นเราก็ถามเลยคือกัน
น่ะเราก็ถามเหล็กคือกัน
สองลายกว่าคะแนน บ่สองกับสามนี่
ฟันธงเป็นสองเนาะ
บ่สองกับสาม
เอาห้าเจ็ด
สามสาม
ห้าเจ็ด
เอา
สาม
มาตีเป็นเอกสาร
สามนะ
อีกหน่อยนึงกำลังสิลงไป โอ้คลิปได้ยาวขนาดไปดองเบิ่งกันยาวๆเด้ อ่า
สามนี่สาม
ห้าเจ็ดสาม
สาม
อืมโอ้ไฟใหม่เบิดแล้วทั้งนั้น อือควันมาตั้งพี่น้องมาเลย อ่ะคลิปนี้ก็คือสิขออนุญาตเอาซ้ำนี่ก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะได้กะ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่นำเบิ่งคลิปนำกัน
สามนะ สอง
บ่มีดอกสามบ่มี
สามสองเนาะสองเนาะแบบ
มันบ่ทันได้ใหม่ลงมือ
โอ้
สองนี่
นะอยู่บอน อยู่ภาษานะ กองฟอน
สาม
บ่แม่น
เอา
สองลายกว่าเนาะ
เอาสองหรือสามเอา
มันสามสิลงมาได้นี่มันสิขึ้นมาพี่
สองนี่
เอาสองหรือสามเอา เอาเลขสองครับสรุปเลยเป็นเลขสองเด้อถ้าเลขสามมันต้องเป็นยักษ์แล้ว
เออ
อืม นี่ไม่แต่ถาแต่หางมันตะวัดไปซื้อนี่
เออ
นี่มันลงมายาวแล้วนี่
เออ
คันเลขสามมันต้องงอแล้ว
เออมันงอแล้วมันงอคือเลขเจ็ดหั่น
อ่าเลขสองเลขสองครับเอาสรุปห้าเจ็ดสอง
คูดคูด
โอเค เอาจวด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 ผู้ใดสิมันก็เบิ่งเอาตีเอาลิ้นเอา แล้วแต่ผู้มักแต่ว่าบ่สนับสนุนนะพี่น้องเล่นการพนันนะพี่น้องเด้อเอาคลิปนี้ขอบคุณหลายๆไปแล้วไปแล้ว